ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม นี่กะมาพอกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายสีเนาะค่ะ คุณยายสีนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ ฝันเห็นคนยกมือเนาะค่ะ บอกเลขเนาะค่ะ เพิ่นก็ยกขึ้นเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นยกขึ้นแล้วเนาะค่ะ คุณยายสีก็มองเบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นก็ย่างไปอีกเนาะค่ะ คุณยายสีเพิ่นก็ย่างไปอีก เพิ่นก็ไปพ้อผู้ชายสองคนกับเด็กน้อยเนาะค่ะ กับน้องเพิ่นเก็บผักเนาะค่ะ อยู่เทิงโพนเนาะค่ะ เก็บผักอยู่เทิงโพนคุณยายสีนี่ก็ถามเพิ่นว่าเก็บผักหยังเพิ่นก็บ่ฮู้ชื่อผักเนาะค่ะ แต่ว่าคุณยายสีน่ะฮู้จักว่าผักหวานเนาะค่ะ เป็นผักหวานเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าความฝันของเพิ่นนี่สิเป็นจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายสีเนาะพร้อมๆกันค่ะไปค่ะ
กับสวัสดีค่ะ คุณยายศรีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายศรีค่ะท่านผู้ชมก็ได้มาแวะเยี่ยนเยี่ยมยามถามข่าวคุณยายแล้วค่ะท่านผู้ชมก็คุณยายเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชม คุณยายฝันว่าจังใดนี่ก็ให้คุณยายบอกให้ฟังเนาะค่ะค่ะ คุณยายฝันว่าจังใดบอกให้ท่านผู้ชมมาฟังหน่อยค่ะ
โอ้ยฝันมาเขาจักไปหยังล่ะ ไปพ้อเขาเขาว่านี่เลขเขาว่าจังซี่
อ๋อ
นี่เลข
ค่ะเพิ่นเฮ็ดมือให้เบิ่งบ่ค่ะ
มันก็เลย ก็ไปก็ไปไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ไปเรื่อยๆอะไปพ้อไปไปชายกับน้องสองสองคนเนาะ
ขอผู้ชายบ่ค่ะ
เขาเก็บ เออ พ่อ
อ๋อ
พ่อผู้ชายสองคนเก็บผักกับน้องอยู่ซึ่งโค
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็พากันเก็บหยังล่ะบักละไปบักข้าวพากันเก็บหยังเก็บผักใช่ไหมเขาว่าผักอีหยังบัดไปเบิ่งนำเขาเขาเป็นผักหวาน
ค่ะ
อื
อ๋อ
ตอนนี้สุดๆ
ม
ค่ะ คุณยายก็ถามเขาว่าพักหยังเขาเขาก็ตอบว่า
อืม เขาตอบอยู่มันหั้งจื่อบ่ได้
หันจำบ่ได้อยู่ค่ะแต่ว่าคุณยายนั้นคิดว่าผักหวาน
เออ เออ ไปไปเก็บนำเขาไปเบิ่งนำเขาเก็บนะ
ค่ะ
ไปไปเบิ่งนำเขาเก็บนั่นแม่นผักหวานเขา
อ๋อ
เขาบอกว่าผักหวาน
ค่ะ
ผู้ชายกับน้อง
อืม
น้องนี่ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายคือกัน
ผู้ชายดีกว่า
อื
บัดนี้
ม
ในความฝันคุณยายที่ยกมือบอกนั่นบอกเลขนี่ว่านี่เลขนี่ผู้หญิงหรือผู้ชายคะที่ยกให้เบิ่ง
สิสิเป็นผู้หญิงนั่นล่ะ
ผู้หญิง
อืม
อืม ค่ะ
ผู้หญิงนี่ผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่มคะคุณยาย
อันสิเป็นผู้เฒ่านั่นล่ะ
เพิ่นยกมือบอก
ก็ก็ก็เฒ่าก็บ่ทันเฒ่าแรงนะ
ค่ะ
ก็เลยเป็นว่านี่เลข
อืม นี่เลขเพิ่นว่า
เออเออว่านี่เลขเขาก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
อ๋อค่ะ
แม่ใหญ่ก็เลยว่าแปดสี่
อ๋อค่ะคุณยายแปลแปดสี่บ่คะ
โอ้คุณยาย
อืม
ค่ะ อันแปดนี่หมายถึงว่า นิ้ว นิ้วมือนี่บ่คะ
เขาก็เขาก็บ่เฮ็ดเขาเขาบ่เฮ็ดจั่งซี้นะเขาเฮ็ดจั่งซี้
อ๋อ เขาเฮ็ดแบบจั่งซี้
ต้อมต้อมสั้นๆขึ้นจั่งซี้
บ่ บ่ อ๋อ เหมือนโกบๆเนาะค่ะโกบๆไว้แต่ว่าก็บ่แบออกถ้าสิว่าห้าก็บ่แม่นเนาะค่ะ
เออนี่เฮ็ดจั่งซี้
คุณยายเนาะ
เออ
เพราะว่า
มันมันมันเฮ็ดไปจั่งหน้า
โป้งพับลงนิดนึงเนาะนิ้ว
อืม
มันมันแบบนิ้วนิ้วโป้งมันไปทางหน้าจั่ง
โป้งพับลง ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
นี่เลข
ค่ะ
ค่ะ นิ้วโป้นี่คุณยายแปลใส่เลขหยังคะ
เลขแปด
อ๋อ
บ่แปดสี่
เลขแปด แต่ว่ายกขึ้นเป็นสี่นิ้วเนาะค่ะก็แปล
เออ เขาก็เฮ็ดมันก็ไปจั่งคือมันเฮ็ด
ค่ะ
ค่ะ
ก็แปลว่านิ้วโป้ก็แปด
เขาก็ยกขึ้นเบิ่งนี่เลขเอ้าเลขหยัง
ค่ะ อืม ค่ะ
ยายก็เว้าออกเลยว่า84บ่ค่ะบ้านเขาว่าจั่งใดกลับมาบ่ค่ะ
โป้แปด บ่บ่ว่าจั่งใดเมียตั่ว
อ๋อ
อ๋อ เพิ่นเฮ็ดนิ้วนี่เพิ่นยกให้เบิ่งแล้วเพิ่นย่างหนีบ่ค่ะคุณยาย เพิ่นก็ย่างหนีบ่
เออผู้เมียนำกัน
โอ้ก็บ่รู้เมื่อ
อ๋อ บ่ทันได้
บ่ได้บ่ทันได้ย่างไปเขาว่าจั่งซั้น
ได้ได้ยินส่ำนั้นก็คุณยายก็ว่า84ก็รู้เมื่อเลย
อืมเมีย
ค่ะ
อ๋อค่ะ
บัดนี้คุณที่คุณยายว่าไปพ้ออั่นที่คุณยายว่าไปพ้อเก็บผักหวานนี่ผู้อ้ายน้องเก็บผักหวานนี่คุณยายได้เก็บนำเพิ่นบ่คะ
ไปเก็บนำเพิ่นอยู่ก็ไปก็ไปก็ก็ไปอีกหันไปอีกอยู่
อ๋อ
อ๋อฝันไปอีก
ฝันแนวใดอีกค่ะคุณยาย
ก็ไปพ้อเขาอีกนั่นล่ะ
อ๋อ ไปพ้อ
ก็ไปเก็บ ไปเก็บนำเขา เขาว่าผักอิหยังเพิ่นว่าจะบ่แม่นผักจั่งซี้บัดไปเก็บนำเขาไปเบิ่งนำเขามันผักหวาน
ค่ะเป็น
ผักหวานเรา
ค่ะเป็น
อืม
เป็นผู้ชายสองคนนี่เพิ่นเป็นอ้ายน้องกัน
เอออ้ายน้องกัน
อ๋อ ผู้หนุ่ม
บ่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 
ผู้หนุ่มหรือเด็กน้อยคะคุณยาย
น้องก็บ่ทันใหญ่เดะ น้องก็บ่ทันใหญ่
น้องเพิ่นบ่ทันใหญ่
อ๋อ
ค่ะ
ยืนนี่น้อย
ค่ะ
เพิ่นเก็บอยู่เทิงโพนบ่คุณยาย อ๋อ ผัก ผัก ผักหวานนั่นสิอยู่เทิงโพนเนาะ
อืมเก็บมันโพนนั่นคือจั่งอยู่เถียงนาอยู่อยู่หั้นเพิ่นโพนเลาะเถียงนา
อ๋อ ปรากฏว่าอยู่เถียงนา
ก็ก็ ก็ปรากฏนั่น อืม
ปรากฏว่าโพนอยู่เลาะเลาะอยู่เลาะเถียงนา
คือมีเถียงนา ก็มันก็กกไม้อยู่อยู่ข้างเถียง
อืม
ก็ไปเบิ่ง
ค่ะ
อืมอืม
อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ
มีหยังก็ไปผู้เดียว
ค่ะ
อ๋อ คุณยายไปคนเดียวเนาะค่ะบัดนี้คือโพนนั่นอยู่นานั่นแม่นนาเจ้าของบ่คะคุณยาย
อืม บ่นานาไผบุ
อ๋อ แต่ว่ารู้แต่ว่าเป็นทุ่งนาแต่ว่าจักนาไผ
อืมบ่บ่รู้
บ่แม่นนาเจ้าของ
มันนาผู้อื่นนา
เป็นเป็นนาคนอื่นเนาะค่ะ
ผู้มันมาเก็บก็บ่จักบ่แม่นนามันก็บ่แม่น
ค่ะ
หาเก็บผัก
อืม ค่ะ
อืม
บัดนี้ คุณยายไปจั่งใดต่ออีกคะไปพ้อ
เมียเมียเลย
อ๋อรู้เมื่อเลยเนาะค่ะเนาะ
บ่ได้ทัน
บัด <laughs> ค่ะ คุณยายคือความฝันของคุณยายนี่ก็คือฝันสองเรื่องในคืนเดียวกัน
อืมต่อกัน
หูเมื่อแล้วก็หลับไปอีก แล้วก็มาฝันอีก
อืม
แล้วก็หูเมื่อค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะนี่ คุณยายเพิ่นก็อายุหลายแล้วค่ะท่านผู้ชม คุณยายอายุจักปีแล้วคะ
จังว่าว่าเก้าสิบบ่แม่นบ่
อ๋อ
บ่แล้วพศที่ที่เขาที่คำเนาะ
ค่ะ
เดือนสิงหา
ค่ะ
พศสองสี่เจ็ดเจ็ด
สองสี่เจ็ดเจ็ด
เดือน อืมสองสี่เจ็ดเจ็ด
สองสี่เจ็ดเจ็ดตอนนี้สองห้าหกหก
เกิดวันที่สี่
ก็สิ
อืม
ก็ก็
เก้าสิบปีเลย
สี่คำ
ประมาณแปดสิบเก้าสิเก้าสิบนี่แหล้วเนาะค่ะคุณยายเนาะ
ค่ะ
จังว่า
ค่ะ
ค่ะก็ประมาณนี้แหละเนาะ
ค่ะ คุณยายเพิ่นก็ยังความจำแม่นค่ะท่านผู้ชมจำได้เบิดค่ะรอบก่อนฝันว่าจั่งใดคุณยายก็จำได้ค่ะท่านผู้ชม คุณยายความจำดี ยังแข็งแรงอยู่ค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ คุณยายเพิ่นก็ว่ามีผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงก็บ่ทันเฒ่าแรงดอก มายกมือบอกเลขคุณยายค่ะท่านผู้ชม คุณยายเพิ่นก็เลยแปลเป็น84ค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายศรีหลาย ๆ ค่ะ ที่มาให้แนวทางตัวเลขแนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายสีเนาะค่ะ คุณยายสีนี่เพิ่นฝันเห็นผู้หญิงยกมือบอกเลขเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเป็นผีเนาะค่ะท่านผู้ชม ผียกมือบอกเลขเนาะค่ะ แต่ว่าคุณยายนี่ก็แนมเห็นผียกมือบอกเลขแล้วเพิ่นก็ย่างไปเนาะค่ะ เพิ่นก็ย่างไปอีกเพิ่นก็เห็นผู้ชายสองคนกับเล็กน้อยเนาะค่ะ ผู้ชายสองคน ผู้ใหญ่ผู้หนึ่งผู้น้อยผู้หนึ่งเนาะค่ะ เก็บผักหวานอยู่เทิงโพนเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ถามผู้ชายคนนั้นว่าเก็บผักหยังผู้ชายคนนั้นก็บ่จักสื่อผักเนาะค่ะ แต่ว่าคุณยายรู้สึกว่าเป็นผักหวานเนาะค่ะกะความฝันของคุณยายกะตีเป็นเลขแปดสี่พศเกิดของคุณยายกะสองสี่เจ็ดเจ็ดเนาะค่ะ อายุคุณยายกะแปดสิบเก้าย่างเขาเก้าสิบเนาะค่ะกะหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ